อยู่บ้านท่าน ก็อย่านิ่งดูได้ ก็ปั้นตัววัวควาย ปั้นนู่นปั้นนี่ ให้ลูกหลานท่านเล่น แตนแตนแตนแต่แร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 น สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube YouTube และก็ Facebook ทั่วทุกสถานถิ่นที่ พาท่านผู้ชมมาดู สากกระเบือ เอาไว้ตำอะไร ตำพริกตำเขมรตำลาวตำไทยก็ได้ ไม้อะไรล่ะ ก็ไม้ราคาแพง มันเป็นเศษไม้ <laughs> เออปีกไม้ที่เราไว้หลังบ้าน น่าจะ เกือบสิบปี เพิ่งจะ ได้มาทำ เพิ่งจะคิดได้ว่าอยากจะได้ สากกระเบือสั้นๆสากเขมรล่ะเขาเรียกอะไร กี่ฮาวทันเรีย สาก ไอ้ตรงนี้ทำเสร็จตะกี้เอง ตรงนี้มีมีดาวด้วยเนี่ยท่านผู้ชม สามดาว ซึ่งไม่เคยมีประวัติศาสตร์ <laughs> ไม่เคยมีใน ในที่เห็นเห็นนี่นะ <laughs> ในละแวกนี้หรือที่ไหน มีดาวเป็นสามดาวสามดาวก็ร้อยเอกใช่ไหมล่ะเออธรรมดาที่ไหน นะ ไม่ว่าจะตำลาวตำไทยตำเขมร ตำเจ๊กรับ อะไรล่ะกล้วย กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยว อันนี้ทำเสร็จตะกี้นี่เห็นไหม ท่านผู้ชมดูเอาเองก็แล้วกัน ว่ามีสามดาว นะ ถ้าตำจนสากกระเบือนี้พังก็ จะต้อง ร่ำรวยมหาศาลเลย <laughs> ตัวนี้ มันเป็นไม้ ไม้ราคาแพง แต่มันมีรอยแตกก็ไม่เป็นไรนี่ รอยแตกร้าวเพราะว่ามันเป็นปีกไม้ที่กระจอกกระจอกเรา มาทำให้มันมี ค่าเพิ่ม สามดาวอะ จัดไปให้สามดาว ถ้าเราจะตำ ใส่ครกนี้ได้ไหม เดี๋ยวเปิดดูหน่อยดิ ก็น่าจะได้นะ เออ เอาออกก่อนดิ คุณผู้ชม อันนี้ทาสีนะ ครกเนี่ยเราทาสี แต่ไอตัวสากนี่เราไม่ได้ทาสีเพิ่งทำขัดใหม่ๆเสร็จ มันก็จะออกขาว ถ้าทาสีไปมันก็จะออกแดงนะคะ เออ ก็ไม้เดียวกันนั่นแหละไม้ดูราคาแพง เราก็เสียดายปีกไม้ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆทาง YouTube ทาง Facebook นี่คือคำตอบครับ สากกระเบือ สากสามดาว นะให้สามดาวเลยจ้าขอบคุณสำหรับเพื่อนๆฝากกดแชร์กดติดตามกด Subscribe หรืออะไรอื่นๆนะคะ ทางช่องเราด้วยขอบคุณสำหรับ เพื่อนๆก็แล้วกันแตนแตนแตนนี่คือสากกระเบือ รุ่น สามดาวจ้า